ขอต่อกันเลยนะครับคุณมาร์ค คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับพวกที่ชอบคอมเมนต์ว่ากูเม้นแรกเม้นสองเม้นสามอะไรเนี่ยหรือการจัดประเพณีวิ่งควายเนี่ยว่ายังไงบ้างครับ
จริงๆ ชื่อผมเนี่ยนะครับต้องอ่านว่า Mark และคนที่เรียกผมว่า Mark ก็คือ Daddy แต่เขากลับไป the United States of America กับพวก Machinery แล้ว
กูตึบเลยวะ
ผมก็เคยเห็นแบบนี้มาบ้างแล้วนะครับ การแย่งกันเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามหรือที่เขาเรียกว่าประเพณีวิ่งควายไทยเนี่ยนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะจริงๆก็การที่ได้ที่หนึ่งมาเนี่ยไปก็ไม่ได้ทำให้หามของพ่อคุณใหญ่ขึ้นมา หรือว่าควยพ่อมึงมีปีกหรอกนะครับซึ่งบางทีแล้วเราอาจจะเห็นคนที่ออกมาแสดงความเสียใจที่ไม่ได้เม้นแรกอย่างลึกซึ้ง และก็ยาวเป็นหางว่าวเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่น นี่กูพลาดเม้นแรกหรือเนี่ยผมต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่คอยเลี้ยงดูผม ขอขอบคุณไอแดงที่คอยวิ่งคาบกระดูก ขอขอบคุณผู้เดชอุดมที่ทำเพื่อขาย แล้วก็อีกเรื่องนะครับ คือมีวันหนึ่งเนี่ยขณะที่ผมกำลังส่องเพจสมาคมนิยมสาวแรดอยู่เนี่ยฮะหรือว่าสมาคมนิยมเด็กโลลิคอนคุกอะไรเงี้ยนะฮะมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งทักในแชทผมมานะครับเขาบอกว่าช่วยไปไลค์รูปให้หน่อย ผมก็ได้แต่ไม่เข้าใจนะครับว่าไลค์เนี่ยมันแดกได้หรืออะไรยังไง และจากนั้นผมก็คลิกตามเข้าไปดู หนังหน้านี่ยังกับปลวกอวกาศเลยนะครับพร้อมกับคำอธิบายใต้รูปว่า อุ้ยตายแล้ว ช่วงนี้หน้าโทรมจังเลยค่ะ อิอิแค่นั้นล่ะครับ ผมก็คอมเมนต์ต่อไปว่า อืมโทรมจริง ๆ ไม่ต่างกับปลาไหลแดกแฟบ เท่านั้นล่ะครับ ผมโดนด่าโดนว่าอะไรต่างๆ นานา คือมึงต้องการอะไรจากสังคมอีช้างเผือก พ่อมึงนอนอยู่ในโรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหรอครับเพราะคือคือผมหมายถึงว่าพ่อมึงตายนะครับคงรู้ๆกันอยู่นะครับ โอ้อีสัตว์ดัดจริตคิดว่าสวย หน้าเหมือนควยตัวเหมือนเขียดเกียดชิบหาย กูมองนิดมองหน่อยทำเป็นอาย กูไม่หมายมึงหรอกอีดอกทอง นึกว่าสวยนักหรออีเปรต ยังเกษตรซากศพในสุสานใช้ไม่ง้อรักมึงดอกอีสันดาน อีกไม่นานมึงก็แก่เหมือนแม่มึง ผู้หญิงมีมากมายเหมือนฝูงลิง จะจีบทิ้งจีบขว้างก็ย่อมได้ เรารักเขาเขาไม่รักไม่เป็นไร อย่าเสียใจเพื่อนเอ๋ยกระเทยมี มันก็เปรียบเสมือนอันคนเราไม่ถึงคราวตายก็ไม่วายชีวาวาสใครพิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสัน แต่เมื่อถึงคราวตายก็ต้องวายชีวาวัน ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกยังเสือกตาย ผมอาจจะหยาบคายมากเกินไปหน่อยนะครับ โกเมนเนะ